มนต์ปัดรังควาญ จากตำราแก้วสารพัดนึก หลวงพ่อกวย ชุตินธฺโร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อมมสิทธิการ พระโมคคัลลา พระสารีบุตร เธอจึงจะมายืนอยู่เหนือเกล้า ทั้งพระพุทธเจ้า เธอจึงจะมาตั้ง ให้กูเป็นครูผู้เฒ่าทั้งหลาย ทั้งพระอินศวรนารายณ์ เธอจึงเสด็จชุมนุมเทวดาทั้งหลาย ในสากล ทั่วตนจักรวาล ได้9 โกฏและ9,000 ทั้งพระเพชรฉลูกัน เธอจึงจะมายืนอยู่แขนซ้าย ทั้งพระอินศวรนารายณ์ เธอจึงจะยืนอยู่แขนขวา หน่วยตากูคือพระฤาษีตาไฟ กูแลดูฝูงผีแต่ไกลก็วินาศ กูจะร้องตวาดด้วยฤทธี กูจะตีด้วยกระบองยักษ์ กูจะสับด้วยจักรพระนารายณ์ กูจะฟาดฟันด้วยพระขันอันคมกล้า กูจะฆ่าศัตรูหมู่นี้เวย สูยาอยู่ กูจะมัด กูจะผูก กูจะส่งลงเรือเข้าสาร ผลับเกลือก็ลำหัดพลัดพลาย ผีโป่งไปโป่ง ผีพลายไปพลาย ผีต้นไม้ใหญ่ไปยังอาราม กระบองกูจะตีด้วยไม้ขอน กูจะตีตาม กูจะคำรามสูให้ย่อยยับ กูจะต่อยกูจะตบ เอาเขี้ยวแลฟัน กูจะมัดเอามันอันอยู่ในสมองหัว สูกลัวกูก็นมัสการกู จึงจะเผาผลาญด้วยพระราชโองการ ที่นี้เป็นเอก ตัวมึงชื่อพระพุทธตรีเนตร ตัวมึงชื่อพระจัตนาเกณฑ์ ตัวมึงอยู่ใต้ฟ้าทลาย ด้วยฤทธีช้างพราย กูจะทำลายฝูงผีทั้งหลาย ให้กำจัดออกไป นอกฟ้าจักรวาล กูจะปราบทั้งผีจีน และผีจาม ผีพราหมณ์ผีพม่า ผีละว้าตานี ผีฝรั่งลันดา กูปราบช้างพังแลพลาย ช้างงาอันตรายในน้ำแลในแดน ทั้งลูกทั้งแม่ ตายอยู่ทั้งกลม กูจะปราบทั้งพรายอันตาย ทั้งพวกสูก็เร่งหลีกหนีออกไป อย่าให้ทันกูร้าย พระมหาบรรลัยนี้เป็นเอกนี้ ล้ำเลิศกว่ามนต์ทั้งหลาย พระอินทร์สวนนารายณ์ เธอจึงจะมาตั้งให้แก่กู โอมสิทธิแก่กูสวาโหม อมสีมา จะอิชัยเข้าตอกดอกไม้ธูปเทียนชวาลาข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพพยุดาเจ้าทั้งหลายมีทั้งพระพายพระนาเรศนารายณ์เทพเจ้าเบื้องบนและเทพต้นไม้ใหญ่ในไพรพฤกษาข้าพเจ้าจะขอเสียผีโป่งผีป่าผีทุ่งผีท่าตามมาแต่ไพรผีเหนือผีใต้อย่าได้แอบแฝงตัดหัวสาวไส้เสียบไว้ตะแลงแกงควายเปี่ยวเรี่ยวแรงช้างแทงมรณาผีพูดผีพลายผีร้ายริษยาผีฝรั่งพม่าผีระว้าตั้งสู้ผีอะไรจะไปผีอะไรจะอยู่บอกให้กูรู้กูจะได้ไต่ถาม ทำโพยบอยรันขบฟันคำรามธนูยิงตามกินแล้วสูเร่งไป กะแจะจวงจันสารพันแต่งให้ทวนธงสะไหว อย่าได้ใกล้ตัวอย่าได้หลอกหลอนลูกอ่อนจะกลัวอย่าได้ยิ้มหัวตัวไม่คุ้นเคยรับเครื่องกยาสังเวยสูเอ๋ยอย่าเข้ามาปั้นรูปแทนตัวสี่คนละหนามีทั้งเครื่องบูชาสูเอาไปอย่านานเอาไปฝากลูกฝากหลานกินเล่นสำราญอย่าอยู่นานเลยวาผีพูดผีพลายผีมอนหงสาผีพรามกุลาผีบ้าทั้งปวงปู่เจ้าเขาหลวงทั้งปวงเร่งไปปู่เจ้าเขาใหญ่ ในไพรเรี่ยวแรงปู่เจ้าเขาเขียวองค์เดียวกล้าแข็งปู่เจ้าสมอแคลงตายแห้งติดเขาตกต้นไม้หัวแตกแรดแทกเสือเอาเข้าดงผีตายห่าตายโหงผีโป่งสิงโป่งข้างผีโป่งช้างโป่งนก ผีพรายน้ำพรายบกยกมือระย่อผีพรายเจ้าบ่อทุกแรงเล่าไพร อยู่ใกล้ห้วยหนองทั้งผีบ่อทองอันอยู่ในป่าให้เขาบวงสวงทั้งผีบ่อพลวงอยู่ไม้กลวงไม้ตันผีเขาฆ่าเขาฟันอยู่ปลวกตันปลวกกลวงตลอดลงฟ้าผีปลวกไล่ปลวกนาผีปลวกป่าปลวกบ้านผีปลวกโล้นปลวกล้านเข้าสมรุมกัน ช้างร้ายตกมันแทงคนล้มตายทั้งผีหัวขาดอยู่ที่หาดทรายผีหิ้งผีหอผีหม้อผีไห ผีหลุมผีฝังผีพี่ผีน้องผีผัวผีเมียพลัดพลายกันเสียอย่าแลดูกันผีตายด้วยชู้ซ้อนเล่นเหนือผัวเขาจับเอาตัวเขาฟันเขาแทงผ่าแล่งนักการผีลูกผีหลานร้องไห้ระงมกอดคอกินนมล้มลุกไปมา ผีดงผีป่า ผีข้าผีไทยและผีแขก ช้างแทงแรดแทก อยู่ในดงดอน ผีเมงผีมอน ผีลาวผีกาว ตัวสั่นเทาๆ ดูน่าสงสาร ผีตายวันเสาร์ เผาวันอังคาร ผียักษ์ผีมาร อยู่ในเขาโขด ผีตะม้อยขโมด อยู่ในห้วยเหวผา ผีเสือวัดเสือวา เสือนาเสือไร่ ผีตายโหงตายพลาย ผีตายในรก ผีตายบนบก ผีตกน้ำตาย ร้องไห้โวยวาย กระสือผีสาง ผีชะมบกะหัง ผีตายขวางทาง แรดช้างควายชน ผีตายตากฝน นั่งอยู่เรียงรัน ผีเขาฆ่าเขาฟัน กลิ้งอยู่กลางดง ผีพลายเลือดพลายลม ซบเซาหาวนอน ขอเชิญปู่เจ้าพิสมร มาช่วยต้อนฝูงผีทั้งหลาย อย่าให้หลอเหลือ ข้าวสารกะเกลือ อย่าเบื่อเลยนะเจ้า จงมากินเหล้า กินมีกินมาก อย่าทำกระดาบ ลูบลูบคลำคลำ ผีอะไรมักเล่นเต้นรำ เป่าปีตีกลอง กึกก้องวังเวง ทั้งผีนักเลงเร็วๆ มาไว กูจะมัดมึงด้วยคาถา พระมหาเถรอุปคุตว่า อุปคุตโตจะมหาเถโร โสระโหปิยาตัมหิ พุทธังสิทธิ ธัมมังสิทธิ สังฆังสิทธิ คัจฉะอมุมหิ โอกาเสติถาหิ เหวยเหวยฝูงผีทั้งหลาย มึงมาทางไหน มึงไปทางนั้น เงินร้อยทองพัน หมากพลูบุรี แต่ของดีจัดแจงแต่งให้ ผีไทยผีลาว ผีเฒ่าผีใหญ่ ผีเล็ก ผีเจ๊กทั้งหลาย ผีแม่ลูกอ่อน เที่ยวทุกตำบล ทำให้คนเจ็บไข้ ไอ้ผีจังไร กินไก่กินเป็ด ทั้งผีมดเท็จ พูดเท็จเป็นธรรม ทั้งผีระยำ อยู่ในถ้ำคูหา ผีกะเรยิ่งระว้า อยู่นาอยู่ไร กูจะขับมึงลง กูจะส่งมึงไป นอกฟ้าจักรวาล กูจะอ่านองค์การว่า นักขัตตายัคขภูตานัง ปาปักขหะ นิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัฏฐเว